การพัฒนาชุมชนรอบรู้ด้านสุขภาพ เพื่อเสริมสร้างความรอบรู้และพฤติกรรมสุขภาพ เรายึดหลักดังต่อไปนี้นะคะ บ้าน วัด โรงเรียน แล้วก็ส่วนราชการ บ้านในที่นี้เราได้ผู้ใหญ่บ้านซึ่ง ชื่อผู้ใหญ่โสพลสิทธิสม เป็นผู้ใหญ่ที่มีความเข้มแข็งในเรื่องของการพาลูกบ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรม มีการสำรวจปัญหาของหมู่บ้านร่วมกันทุกๆเดือนกับชุมชน แล้วก็กับอสม.จนกระทั่งถึงภาคีเครือข่ายอื่นๆ
สุขภาพของชาวบ้านหมู่หนึ่งวังด้งถือว่าเป็นสุขภาพที่ดีนะครับเป็นหมู่บ้านที่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพนะครับโดยใช้หลักเกณฑ์ 3 อ 2 สนะครับก็พ่อแม่พี่น้องได้ดูแลตัวเองนะครับในการออกกำลังกายนะครับแล้วก็มีการกินอาหารที่รสหวานเค็มนะครับจนทุกวันนี้นะครับสุขภาพในหมู่บ้านเราเนี่ยลดน้อยลงในการมีปัญหานะครับ
ในบทบาทของอสมนะครับในการเยี่ยมบ้านเนี่ยเราจะมีนวัตกรรมในการเยี่ยมนะครับลงไปกับทีมเสริมพลังใจและทีม Caregiver นะครับนวัตกรรมของเราเนี่ยเราเรียกว่านวัตกรรมสุขภาพใจนะครับนวัตกรรมสุขภาพใจเรามีชื่อว่าปิ่นโตสุขภาพนะครับเป็นปิ่นโตสุขภาพใจสิ่งของที่เราใส่เข้าไปในปิ่นโตเนี่ยนอกจากจะเป็นอาหารที่เป็นประโยชน์แล้วเนี่ยเราจะเยี่ยมบ้านให้สัมพันธ์กับบ้านที่เราลงเยี่ยมนะครับในปิ่นโตเนี่ยนอกจากจะมีสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่างๆมากมายก็จะมีในเรื่องของการให้กำลังใจซึ่งในปิ่นโตหนึ่งใบจะมีชั้นที่เราไม่ได้ใส่อะไรลงไปนะครับแต่เราใส่หัวใจที่จะลงเยี่ยมบ้านให้กับผู้สูงอายุผู้ที่ทุกข์ท้อแท้ใจที่อยู่ในชุมชนให้เขาเกิดความรู้สึกดีแล้วก็มีกำลังใจนะครับแล้วก็มีพลังที่จะสู้ต่อไปนะครับ
ส่วนวัดเราได้พระอาจารย์พระมหาวิสูตรวิสุทธิปัญโย รองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี เป็นแกนนำหลักที่พาประชาชนในชุมชนให้ลดหวานมันเค็ม ทั้งบริโภคเองและทั้งเอาไปถวายพระที่วัด
ศูนย์สุขภาพพระสงฆ์สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 กับการดำเนินการเรื่องหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ศูนย์นี้ ได้รณรงค์ให้บ้านวัดและโรงเรียนได้ใช้หลัก 3 อ 2 ส ก็คือเน้นให้ชาวบ้านรู้จักในเรื่องอาหารในเรื่องการที่อาหารที่ถวายพระสงฆ์และก็อาหารที่บริโภครับประทานกันในชีวิตประจำวันก็คือให้ลดทั้งหวานมันเค็มซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการออกกำลังกายศูนย์สุขภาพพระสงฆ์แห่งนี้ได้มีสถานที่ส่งเสริมสุขภาพของชุมชนได้เป็นอย่างดีก็คือเรามีบริเวณสระน้ำขนาดใหญ่ซึ่งเราทำเป็นสถานที่ให้ประชาชนนั้นมาเดินมาวิ่งมาปั่นจักรยานออกกำลังกายส่วนอที่3ก็คือในเรื่องของอารมณ์ทำอย่างไรที่ให้ประชาชนมีสุขภาพจิตที่ดีไม่เครียดเพราะว่าความเครียดก็เป็นเหตุของโรคหลักอีกอันหนึ่งก็คือ2สซึ่งศูนย์สุขภาพพระสงฆ์ก็ส่งเสริมรณรงค์ให้ประชาชนก็คือไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มสุราหรือถ้าเป็นไปได้ก็คือว่าจนสามารถที่จะเลิกดื่มเหล้าดื่มสุรา
ส่วนโรงเรียนเราพัฒนาร่วมกับครูในโรงเรียน
โดยโรงเรียนมีกิจกรรมที่หลากหลายนะคะ เช่นการออกกำลังกายตอนเช้า คุณครูมีการให้ความรู้นักเรียนหน้าเสาธงเกี่ยวกับสุขภาพของนักเรียนสำหรับกิจกรรมในชั้นเรียนนะคะ คุณครูได้มีการนำแกนนำนักเรียนมาช่วยในการตรวจเล็บ ตรวจผม ตรวจฟัน และตรวจสุขภาพอื่น ๆ ของนักเรียนค่ะ หลังจากที่มีการส่งเสริมสุขภาพตามสุขบัญญัติแห่งชาติทำให้นักเรียนมีพฤติกรรมสุขภาพที่ดีขึ้น มีสมาธิในการเรียนที่ดีขึ้นค่ะ
ส่วนราชการแล้วก็ภาคส่วนอื่นๆที่เราทำร่วมกันนั่นคือการเป็นภาคีเครือข่ายที่ทำงานร่วมกันในหมู่บ้านเพื่อให้หมู่บ้านของเราได้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพแล้วก็ยึดหลัก 3 อ 2 ส มาปฏิบัติงานร่วมกันในหมู่บ้าน